สวัสดีครับ อยู่กับ KruFee นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการหาหรมโดยใช้วิธีการหารนะครับ ตัวหารร่วมมากหรือก็คือหรมเนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ แล้วก่อนอื่นเนี่ยเรามาหาตัวประกอบของ สิบหก และ ยี่สิบ กันนะครับ ตัวประกอบของ สิบหก ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก ครับ ตัวประกอบของ ยี่สิบ ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ สิบหก และ ยี่สิบ เนี่ย ได้แก่ หนึ่ง สอง และ สี่ ก็จะเห็นว่า สี่ เนี่ยจะเป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับ ดังนั้นเราจึงเรียกว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดหรือก็คือหรมของ สิบหก และ ยี่สิบ ก็คือ สี่ นะครับ หรือเข้าใจง่ายๆก็คือตัวหารที่หารร่วมกันแล้วนะครับ แล้วก็หารลงตัวตัวที่มากที่สุดตัวนั่นแหละ คือหรมนะครับ เรามาดูการหาหรมโดย โดยใช้วิธีการหารนะครับ พิจารณาหาหรมของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นะครับ เอา สามสิบหก และ ยี่สิบสี่ ตั้งนะครับ เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะครับ เราจะหาตัวที่สามารถหา ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัว หรือก็คือตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ และ สิบหก ครูจะอธิบายเข้าใจง่ายคือเราจะต้องหาตัวที่หารทั้ง ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัวนะครับ กรณีนี้ครูจะใช้ สอง นะครับ ที่หารทั้ง ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัวนะครับ เมื่อหารกันแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์ก็คือ สิบสอง และ สิบแปด ยังสามารถหาร สิบสอง และ สิบแปด ได้ลงตัวอีกไหมนะครับ ก็จะต้องดูว่ามีจำนวนไหนที่หารทั้ง สิบสอง และ สิบแปด ได้ลงตัวนะครับ ปรากฏว่ายังมีอยู่ก็คือ สาม นะครับ หรือจะใช้ สอง หารก็ได้ แต่กรณีในส่วนข้อนี้เนี่ยครูจะใช้ สาม ในการหารนะครับ หารได้ สี่ แล้วก็ หก นะครับ สี่ กับ หก มีจำนวนไหนที่หารทั้งสองตัวนี้ลงตัวบ้าง ยังมีอยู่นะครับ ก็คือ สอง นะครับ ก็คือ สี่ หาร สอง ได้ สอง นะครับ แล้วก็ หก หาร สอง ได้ ได้ สาม มีจำนวนไหนที่หาร สอง และ สาม ได้ลงตัวอีกไหมอ่านะครับ พบว่าไม่มีจำนวนที่หารทั้ง สอง และ สาม ได้ลงตัวอีกแล้วนะครับ นอกจาก หนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ ยี่สิบสี่ สามสิบหก นะครับ หาได้โดยหาตัวหารร่วมมากนะครับ มาคูณนะครับ หรือก็คือหาเอาตัวร่วมตัวนี้นะครับ เอาตัวหารร่วมตัวนี้นะครับ เอามาคูณกัน ได้เท่ากับสิบสอง นะครับแสดงว่าหรมของยี่สิบสี่และสามสิบหกก็คือสิบสองครับ ดูข้อต่อไปครับ หา หาหรมโดยใช้วิธีการหารนะครับเราจะพิจารณา หาหรมของห้าสิบและหนึ่งร้อยนะครับ เหมือนเดิมครับเอาห้าสิบและหนึ่งร้อยตั้ง ห้าสิบและหนึ่งร้อยตั้งนะครับ ใช้วิธีการหารสั้น ตัวที่หารทั้งห้าสิบและหนึ่งร้อยได้ลงตัวเนี่ยครูเลือกใช้สองก่อนนะครับหรือนักเรียนจะใช้ห้าก็ได้นะครับ หรือจะใช้สิบก็ได้นะครับ ห้าสิบหารสองได้ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหารสองได้ห้าสิบ ยังมีตัวที่หารได้ลงตัวอีกก็คือห้านะครับ ห้าหารยี่สิบห้าได้ห้าแล้วก็ห้าสิบหารห้า ได้สิบนะครับ ก็ยังมีตัวที่หารได้ลงตัวอีกก็คือห้าครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบหรือห้าหารห้าได้หนึ่งแล้วก็ สิบหารห้าได้สองครับ พบว่าเนี่ยไม่มีจำนวนไหนที่หารหนึ่งและสองได้ลงตัวอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวหารร่วมที่มากที่สุดของห้าสิบและหนึ่งร้อยนะครับเราจะนำสอง ห้าและสิบนะครับขอโทษครับสอง ห้าแล้วก็ห้าหรือก็คือจำนวนที่ หารทั้งสองตัวนี้ลงตัวนะครับนำมาคูณกันข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับ ตัวผลลัพธ์ข้างล่างนี้ไม่เกี่ยวนะครับเราจะใช้แค่ ตัวตัวตั้งหารนะครับตัวหาร มีสามตัวก็เอาสามตัวมาคูณครับสองคูณห้าคูณห้าได้ห้าสิบ นะครับแสดงว่าหรมของห้าสิบและหนึ่งร้อยก็คือห้าสิบ นะครับ ต่อไปครับ พิจารณาหาหรมของยี่สิบสี่ สามสิบและสามสิบหกนะครับเอายี่สิบสี่ สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบแล้วก็สามสิบหกตั้ง นะครับ วิธีการของการหาหรมทั้งสองตัวและสามตัวเนี่ยใช้วิธีการเหมือนกันนะครับก็คือหาจำนวนที่สามารถหารทุกตัวเนี่ยได้ลงตัว นะครับ ครูใช้สามนะครับในการหาร ก็จะได้ยี่สิบสี่หารสามได้แปด สามสิบหารสามได้สิบ สามสิบหกหารสามได้สิบสองนะครับ ต่อไปครูใช้สองนะครับสองหารแปด ได้สี่ สิบหารสองได้ห้าแล้วก็สิบสองหาร สองได้หกนะครับก็จะเหลือสี่ ห้า หกซึ่งจะไม่มีตัวไหนที่หารลงตัวแล้ว นะครับนอกจากหนึ่ง ดังนั้นนะครับตัวหารร่วมที่มากที่สุดของยี่สิบสี่ สามสิบและสามสิบหกนะครับหาได้โดยนำจำนวนตัวหารร่วมนะครับมาคูณกัน นะครับสามคูณสองได้หก แสดงว่าหรมของยี่สิบสี่ สามสิบและสามสิบหกเนี่ยก็คือหก นะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับหาหรมโดยใช้วิธีการหารนะครับพิจารณา หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบและหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับใช้วิธีการตั้งหารเหมือนกันเลยครับ ครูใช้ห้าในการหาร นะครับ หกสิบหารห้าได้สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหารห้าได้ยี่สิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าหารห้าได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยังมีตัวที่หารลงตัวอยู่นะครับ ก็คือ สาม สิบสอง หาร สี่ ได้ สาม ยี่สิบสี่ หาร แปด และ ยี่สิบสี่ หาร สาม ได้ แปด นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด หาร สาม ได้ เก้า ก็ไม่มีตัวไหนที่หารทั้ง สาม ตัวนี้ลงตัวแล้วนะครับ นอกจาก หนึ่ง เราก็จะนำตัวหารร่วมนะครับ มาคูณกันนะครับ สามคูณห้า ได้ สิบห้า นะครับ แสดงว่าหรมของ หก นะครับ หรมของ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็คือ สิบห้า โอเคครับ สำหรับฝึกหัดของสัปดาห์นี้นะครับ ให้หาหรมนะครับ ของจำนวนต่อไปนี้นะครับ ลงสมุดนะครับนักเรียน ข้อ หนึ่ง แปดสิบเอ็ด และ เก้าสิบ สามสิบหก และ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เก้าสิบห้า และ ยี่สิบสี่ นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง Teacher Fee นะครับ ที่ปุ่มตรงนี้นะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ